สวัสดีครับวันนี้พามาชมที่ดินติดลำธารอ่าไม่ใช่ติดน้ำติดน้ำ <laughs> พูดผิดเนาะติดน้ำติดน้ำติดลาดยางอ่ะให้นี้ให้ชมน้ำก่อนเนาะอ่าเป็นตัว L ฮะร้อยกว่าเมตรร้อยกว่าเมตรประมาณร้อยสิบเนาะประมาณร้อยสิบตัว L ตัว L ฮะอันนี้ด้านข้างนะที่ถ่ายทำด้านข้างวิวเขาใหญ่สวยมากฮะนี่เนื้อที่สองไร่เนื้อที่สองไร่เด้อพี่น้องเด้อเออนสสามกคุดเขียวนสสามกคุดเขียวฮะย้ำฮะ อ่าซื้อวันนี้โอนวันนี้เนาะยกแปลงพี่ขายยกแปลง ขายยกแปลงนะอ่าไร่ละสามล้านสามล้านต่อรองเอาสามล้านต่อรองเอาเนาะห่างจากถนนสี่เลนห้าสิบเมตรห่างถนนสี่เลนห้าสิบเมตรอันนี้ฮะให้ชมก่อนฮะอันนี้ก็คืออ่าด้านข้างของแปลงนะแล้วก็ด้านหลังของแปลงก็คืออ่าที่ดินอ้อมเลยเอ้ยไม่ใช่ก็เรียกอะไรอ่าของน้ำจะอ้อมเป็นตัวตัว L นะครับครับอย่างนี้เลยอ่าสวยประมาณสักอ่าร้อยสิบเมตรน่าจะเป็นไปได้ห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบสิบร้อยสิบเนาะเพราะด้านหน้ากว้างอยู่ประมาณ รวมๆหกสิบเมตรนะติดอันนี้พื้นที่เนาะจะจะลกหน่อยแล้วก็ต่ำกว่าลาดยางประมาณสักเมตรกว่าๆเนาะเมตรห้าสิบได้แต่ก็ไม่ต้องถมนะห่างถนนสี่เลนแค่ประมาณ อ่าเส้นแม่น้ำกันคอประมาณห้าสิบห้าสิบเมตรห้าสิบเมตรนะห้าสิบเก้านะเดินเก้าอ่ะปั๊บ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 ถึงเลยอ่าสวยใหญ่วิวเขาใหญ่นะพี่วิวเขาใหญ่ นี่ที่ดินแปลงนี้ เนี่ยสวยงามไหมนู่นถนนสี่เลนเห็นรถวิ่งไหมวับไปนู่นแล้วนู่นแต่นู่นมาหาผมนี่ประมาณสักหกสิบเมตรน่าจะได้นะ อ่าแล้ววิวเขาใหญ่เปิดมากสวยเปิดมาก อ่าวิวเปิดมากแล้วเขา อ่าวิวเขาสะดวกสบายเนาะที่ตำบลชมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี มาครับท่านใดสนใจด่วนฮะแปลงนี้เนาะราคาต่อรองเอา ราคาต่อรองเอามาสนใจติดต่อได้ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม เสี่ยหมานครับเสี่ยหมาน เนี่ยฮะราคาต่อรองเอา เนาะไม่มีการ อ่าขายที่ดินไม่มีการบวกเนาะเราขายตามเนื้อผ้าฮะเจ้าของมายังไงไปอย่างนั้นเนาะไม่ไม่ใช่ที่เราเนาะ นะจะ ไป พูดราคาอีกราคาหนึ่งไม่ใช่เนาะ การขายซื้อขายที่ดิน เรารับ สามเปอร์เซ็นต์ ฮะ เรารับจาก สามเปอร์เซ็นต์ จาก อ่าผู้ขายอย่างเดียวฮะผู้ซื้อ ไม่ต้องฮะจ่ายค่า ซื้ออย่างเดียวผมรับค่าคอมจากคอมมิชชั่นจากอ่าเจ้าของที่ดินเท่านั้นเจ้าของที่ดินเท่านั้นอ่ะท่านใดสนใจก็ติดต่อศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สามนี่ครับตำบลชมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับผม